สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สามสิบเอ็ด ตอนพระอภัยมณีพบนางละเวงวัณฬา คลิปที่สามให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ พระอภัยได้ยินสินสมุทร อดสูสุดแสนสะเทือน ทำเมินหน้า แล้วตอบความตามวิสัยไวยปัญญา เจ้าช่างว่าเหมือนสตรีไม่มีมือ เห็นที่ไหนไล่สังหารพลันชีวิต ราวกับฤทธิ์ไม่ไล่จะได้หรือ เขาเชี่ยวชาญการศึกได้ฝึกปือ มีฝีมือเหมือนหนึ่งชายเป็นนายทัพ ถ้าเหมือนเจ้าเข้าไปไล่ เอาไฟจุด แล้วไม่หยุดยั้งคิดจะติดกับ อันแยบยลกลศึกย่อมลึกลับ แม้นจะจับก็ให้มั่นขั้นให้ตาย เราชิงชัยไม่ชนะกลัวจะแพ้ จึงเกี้ยวแก้การศึกมันนึกหมาย ด้วยเสียทีคีวันจะอันตราย แต่รอดตายเหมือนกันนี่ เป็นดีนัก อันหนึ่งเล่าเราจะก็ป่วยและทวยจิต สุดจะคิดทำการไปหันหัก หยุดพระหนปลนนิกรให้ผ่อนพัก จะได้รักษากายให้หายดี จึงขึ้นบกยกขึ้นตั้งอยู่วังใหม่ ให้นายไพร่ ลายรักษาทุกหน้าที่ คอยระวังนั่งยาม ตามอัคคี อย่าให้มีเพศภัยสิ่งใดพลาน และส่วนพระอนุชาโยธาทัพ เข้าหยุดยับยั้งอาศัยในสถาน หมอพิทักษ์รักษาพยาบาล คิดรำคาญด้วยลูกสาวเจ้าลังกา ฝ่ายโฉมยงองค์ละเวงวัณฬาราช แสนสามารถมาในไพรพฤกษา ขั้นล่วงลางสว่างแสงพระสุริยา นางขับม้ามาในดงแต่องค์เดียว จนโพร่เพ่เวลา พานุมาตร ล่วงลีลาดลับเงาภูเขาเขียว เสียงเสือสิงวิ่งตะเพื่อนตะเกินเกียว นางหลีกเลี้ยวหลงทางไปกลางดง แต่เดือนหงายฉายแสง แจ้งกระจ่าง ดูพลาวพล่างพฤกษาป่าละหง น้ำข้างโลยโปรยละอองมาต้ององค์ นางแสนทรง โศกสลดระทดใจ โอ้อกเอ๋ยเคยสำราญพันประเทศ มาทุเลศ แรมเดิน เนินฉไล เคยพร้อมพลักรักสนมกลมใน มาเปี่ยวใจ จรทาง อยู่วางเนิน เคยเสวยเนยนมพิลมรส มาจำอดโอ้อกละหกละเหิน ทั้งหิวหอบบอบช้ำและยำเยิน หนทางเดินก็ไม่แจ้งว่าแห่งใด แสนสงสารพาทีมาที่นั่ง สิ้นกำลังเหงื่อโทรมชะลมไหล โอ้ครั้งนี้ชีวันจะบรรลัย ไหนจะได้กลับหลังไปลังกา นางนึกนึก แล้วสะอึกสะอื้นให้ พระชนในพลั่งพลายทั้งซ้ายขวา จะแลเหลียวเปลี่ยวใจในยนา จนเวลาดึกสงัดกำหนัดนอน ถึงทานน้ำลำเนา เขาอังกาศ ศิลาลาดแลเลื่อมเงื่อมสิงขอน ลงจากม้าพาเดินดำเนินจร ให้อัสดรกินน้ำคล้อยสำราญ แล้วโฉมยงทรงเสวย สว่างจิต ลำคาญคิดด้วยว่าม้าอดอาหาร แม้นม้าล่มแล้วเหมือนกลายละวายปราณ จึงเสี่ยงสัตว์อธิษฐานถึงบุญญา เดชะผลปนิบัติจังหวัด ทวีป ช่วยชูชีพชนชาติพระศาสนา อย่างเยื่อง ตามเยื่องอย่างทางทันกรุณา พระจุลาติเวนย่อมเห็นใจ แม่ข้านี่มิได้ดงคงดำรงทวีป ขอสิ้นชีพเด็ดดับดังหลับไหล แม้นจะได้ไปบำรุงซึ่งกรุงไกล ขออย่าให้ชีวันเป็นอันตราย จะปล่อยม้าไปหากินในถิ่นเถื่อน ให้มาเหมือนใจจิตที่คิดหมาย แล้วปล่อยม้าว่าไปตามความสบาย แต่เดียวดายกินหญ้าภาษาใจ แต่รุ่งเช้าเจ้าจงมาถึงที่นี่ ค่ำวันนี้เราจะนอนชะง่อนไฉล พางรูปหลังสั่งม้าแล้วคลาไกล ขึ้นอาศัยเสียงขอน ด้วยอ่อนแรง อันแก้วตราลาหูขึ้นสู่ช่วง โชติดังดวงดาวสว่างกระจ่างแสง เที่ยวส่องดูภูผาศิลาแลง เห็นตำแหน่งหนึ่งเลื่อนเตือนสบาย เหมือนบัลลังก์บังลมลมน้ำข้าง พนุษนางนึกสมอารมณ์หมาย ค่อยเอนองค์ลงบนแท่นศิลาลาย และถวยกายกลัมนาถหวาดวิญญา เย็นยะเยียบเงียบเหงา เศร้าสงัด ดึกกำดัดเดือนดับรับเวหา ละหวยหิววิวไหว เมื่อไสยา หอมสุมาไลรอบขอบคีรี เสียงแหว่แหว่แม่ไม้ ลองในร่อง ประสานซ่องเสียงจังหลีดดังหวีดสี สะอื้นอ้อนอ่อนอารมณ์ไม่สมประดี ดังดนตรีกล่อมขับให้หลับไป พอเช้าตรู่รู้สึกนึกถึงมา ลงมาหาท่าหินที่ดินใส ม้วนพระโอษฐ์สวดสง พักประภัย คิดอะไรแลหาอาสาสง พอได้ยินดินลั่น เสียงคลั่นขึ้น สะเทือนพื้นภูผาป่าละหง ประเดี๋ยวหนึ่งจึงสะดุ้งดังผุงบลง กิ้งอยู่ตรงหน้า ท่า น้ำเต้าทอง เหลืองอลามงามงอมหอมละลื่น ดูสดชื่นสูสีไม่มีสอง สงสัยนักชักมีด ออกกรีดกลอง ขาดเป็นสองซีกไส้ ข้างในแดง นางชิมดูรู้ว่าโอชารส เหลือกำหนด ในมนุษย์สุดแสวง ทั้งหอมหวานซ่านเสียว มีเรี่ยวแรง ที่สอแห้งหิวหายสบายบาน พอม้ามิ่งวิ่งมาแล้วอ้าปาก รู้ว่าอยากยื่นให้ม้าเป็นอาหาร ม้าลำพองลองเชิงเลืองสำราญ นางนั่งฝานสิ้นซิมจนอิ่มใจ ยังเหลืออีกซีกเสี้ยวไม่เหี่ยวแห้ง ห่อตะแบงมันมั่ง มั่นไม่หวั่นไหว ขึ้นทรงนั่งหลังม้าแล้วคลาไคล พอสัตว์ไพรลู่อึงคะนึงมา ทั้งเนื้อเบื้อเสือสิงกระทิงถึก หมู่มะลึกแลดควายทั้งซ้ายขวา บ้างแลพบหลบตัวด้วยกลัวตรา บ้างวิ่งมาวิ่งไป ออกไขว้กัน พอเห็นคนบนจะง่อน สิ่งขอนเขา ร้องว่าเรารักษาพระนาสัน นางวันลามาได้กินดินสำคัญ ไม่แบ่งปันให้เราบ้างเป็นอย่างไร นางแลดูผู้เฒ่าบนเขาเขียว เป็นซีกเสี้ยวแต่ข้างขวาน่าสงสัย จึงทักถาม ตามแคลงไม่แจ้งใจ ท่านชื่ออะไรลองทักรู้จักเรา อันของดีมีรสไม่หมดสิ้น จะให้กิน ได้อยู่ท่าน ได้อยู่ท่านผู้เฒ่า แต่พลายแพร่งแกล้งความตามสำเนา ก่อนเถิดเราก็จะให้เป็นไรมี ฝ่ายอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์สถิตสถาน จึงแจ้งการกับวันลามาลสี อันลูกอันนั่นหรือชื่อว่านม พระธรณี ถึงพันปีผุดขึ้นเหมือนปืนดัง ฝูงสัตว์ไพรได้ยิน ทั้งกลิ่นหอม มาพรั่งพร้อมเพราะจะกินทวินหวัง ด้วยหวานเย็นเห็นประเสริฐเกิดกำลัง กำจัดทั้งโลคา ไม่ลาคี อายุยืนชื่นซุ่มเป็นหนุ่มสาว ผิวนั่นราวกับทองละอองสี ถึงแก่เท่าเข้าเรือน สามร้อยปี ก็ไม่มีมัวหมองละอองนวล ทั้งเนื้อหอมกลอมกลิ่น และลิ้นลื่น เป็นที่ชื่นเชยบุรุษสุดสงวน เราได้กลิ่นดินถนันได้ลันจวน ด้วยธุระพระอิศวรเธอสาบไว้ ให้อยู่เฝ้า เขาอังกาศขาดครึ่งซีก สุดจะหลีกเลี่ยงกรรมจะทำไฉน ต่อได้กินดินถนันเมื่อวันใด จึงจะได้ เต็มกายสบายบาน บัดนี้ก็จะขอยุติและไว้เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ